ใหม่ชินาราดีนะคะตอนนี้ก็อายุ18ปีแล้วค่ะอะไรสอบเป็นก็มหาลัยไหอ๋อใช่ค่ะก็ล่าสุดตอนนี้ก็เรียนอยู่ปีหนึ่งค่ะที่มสวคณะศิลปกรรมเอกการแสดงค่ะการเป็นเฟชชี่เป็นยังไงบ้างคะก็จริงๆค่อนข้างตื่นเต้นค่ะเพราะว่าแบบได้เจอเพื่อนๆคนใหม่ๆแล้วก็ได้เจอสังคมใหม่ๆอันนี้เรียนเอกอะไรเอกการแสดงค่ะละครเวที เรียนตรงสายตั้ใจเรียนตรงสาย,ยใช่ไหมคะเรจิงจริง,รงถ้าตรงสายแบบของหนูตั้งแต่เด็กก็คงจะเป็นนวัดค่ะแต่ว่าทีนี้ไม่เคยเล่นละครเวทีแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบเราชอบชอบเล่นละครเวทีก็เลยอยากลองแบบศึกษาเพิ่มเติมก็เลยเข้าสินกรรมเพราะว่าสิลกรรมกับนวัดจะเรียนคะไแบบเด็กชีวิตนเป็นนักแสดงเด็กกับชีมิตรเป็นนักแสดงไนมดนแตกต่างกันไหมกับเราแตกต่างนะคะเพราะว่าอย่างอย่างตอนเด็กๆอ่ะมันก็เหมือนแบบว่า เป็นเด็กอะค่ะความคิดแบบว่าการตัดสินใจอะไรใน,ในหลายๆเรื่องอะมันจะไม่ได้ซับซ้อนเท่าตอนโตเท่าไหร่แต่ว่าพอเราโตมาแล้วเราได้รับกฎใหม่ๆที่มันโตขึ้นอะมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าซับซ้อนผดเคี้ยวมากขึ้นอะไรแบางคนไได้เป็นเใช่ค่ะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเา้อเงี้ยใหม่โตแล้วหรออะไรเงี้ยเอาจริงๆมันก็ผ่านมา15ปีแล้ว <laughs> ่จริงมีคน <laughs> าถามว่าเงไยใหม่โตแล้วหรอคะ มีค่ะมีแบบว่าบางทีงแบบมาคอมเมนต์ในไอจีหรือว่า Facebook ก็อะไรอย่างเง<ม>ี้ยว่าเอออายุ18แล้วหรอโตเร็วจังคนเดียวกับมาแชร์ภาพเราตอนเดียวก็พวกเหมือนันเลยใช่ใช่พอดีใจมาที่หน้าเราบ็อกเดิมไม่เปลี่ยนเลยดีใจค่ะดีใจเพราะว่าถือว่ารู้สึกว่าใบหน้าเรานี่เหมือนเป็นเอกลักษณ์อย่างนลยการที่ทำให้คนจําได้จริงจริงก็ ต้องเรียกว่าแสดงไม่ทุกบทนะคะแต่ก็หวังว่าในอนาคตเราจะได้มีคาแรคเตอร์บางอย่างที่มันแบบว่าท้าทายตัวเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากให้คนมองเราภาพเปลี่ยนไปไหมหรบอยากอยากอยากให้มองเราโตขึ้นไหมหรืออะไรย่างเงี้ยยากนะคะเพรา<จ>ะว่าใช่ค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ,ญ่จะชอบติดภาพแบบยี่ใหม่ตอนสามขวบเบ็กไม้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า โตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนจำเราในแบบบทบาทใหม่ๆบ้างแล้วจำได้มาตอนสามขวบเป็นพี่มาเป็นยังไงจำไม่ได้แล้วค่ะคือเองได้มาตอนสามขวบก็เลนะคะโอ้เป็นเิงตาสามขวบอุ้ยไม่ได้แล้วตอนนั้นหนูยังพูดไม่ชัดเลยอ่ะแบบเขาบอกผู้ชายหนูยังเป็นผู้ชายอยู่เลยอ่ะแบบเด็กน้อยมากๆเลยอย่างนั้นเข้ามาเป็นยังไงบ้างสุดท้ายอะไรแบบว่าอ๋อคือเหมือนด้วยความว่าตอนนี้เราก็ยัง ยังเป็นแบบในวัยรุ่นนะคะบทต่างๆที่ได้เข้ามาส่วนใหญ่ก็ยังจะเป็นส่วนใหญ่ก็ยังจะเป็นวัยรุ่นอยู่แบบว่าก็รุ่นแบบ17,18,19,20อะไรไม่เกินเนี้ยค่ะใช่ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ดูโตมากขนาดนั้นอยากจะเล่นต่าโดนนนะรน,นไหนคะตัวเไหจริงๆอะ่ะหนูอยากลองเล่นบทแบบโลกติกฆาตกรใช่อยากเล่นแนวนั้นเลยอะไรเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบน่าจะทําให้ทุกคนพอสลักภาพจาไปได้เพาะว่ที่ผ่านมา จะมีบทหนึ่งที่จำได้เยอะๆก็คือจะเป็นบทดราม่าอะไรอะค่ะเหมือนแบบว่าน้องยี่ใหม่ก็เออและแสดงที่ร้องไห้เก่งๆอะไรเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันก็มีมีสกิลอื่นๆที่เราแบบว่าทําได้ดีเช่นกันอะไรอยากให้ทุกคนได้เห็นแสดงว่าภาพจำทงนี้ไม่มีผลตรงานใช่ไหมมีค่ะเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่เวลาเล่นละนะครอ่ะก็จะได้บทดรามา่าเยอะมากๆก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองได้เล่นบทอื่นๆด้วยแล้วเราเอาสิ่งที่เราเรียนมามา mix อะไร จริงๆเอ่อที่เรียนที่มหาลัยเนี่ยคือเหมือนเพิ่งเริ่มเปิดเทอมค่ะก็เลยยังไม่ได้ลงดีเทลอะไรมากแต่หวังว่าอนาคตถ,ถ้าเราได้เรียนในชั้นปีที่มันมากขึ้นเรื่อยๆก็คงจะได้มีสกิลบางอย่างมาใช้จริงบ้างไม่เป็นกัวไหมกับการที่บอกว่าเราเป็นนักแสดงด้วยวทำงานบุคาไปด้วยกลัวมันจะกระทบกับการเรียนที่เราเรียนจริงๆไม่กลัวนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็สามารถ manage เวลาระหว่างเรียนกับการทำงาน,นได้ะค่ะ แล<ๆ>้วก็ห uh วัง huh. ว่าอนาคตก็คงจะไม่มีอะไรที่ต้องทําให้สองอย่างกระทบกันนะคะแต่สุดท้ายแล้วหมนก็จะเลือกเรียนก่อนอย่างหนึ่งตอนนี้ก็จริงๆมีเพิ่งถ่ายจบไปก็คือเรื่องเอ็กซ์พอร์ตเ์แลวก็อีกเรื่องนึงก็คือ Shadow ว์เนล่ากายใช่ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอีเวนต์หรือว่าเป็นงานโปรโมทอะไรอย่างนี้มากกว่ากลัวหรือกังวลอะไรไหมถ้าในอนาคตระหว่างเราเรียนอยู่เราแบบเกิดเรเลี่ยงขึ้นมาแบบว่าดู้แต่ลด้อาจจะจบช้าไม่ได้ จริงๆที่บ้านใหม่ไม่ซีเรียสเรื่องการเรียนหมายถึงว่าไม่ได้ซีเรียสว่าสมมติถ้าวันหนึ่งเรางานเยอะขึ้นมาจะต้องจบไปทันเพื่อนอะไรเงี้ยพราะว่าที่บ้านใหม่เขาไม่ได้สปิคขนาดนั้นแล้วก็เขาเข้าใจในการงานของเราแต่ความตั้งใจของเราคืออยากแบให้จบพร้อมใช่ให้จบพร้อมเพื่อนแล้วก็จริงๆใหมเป็นคนค่อนข้างซีเรียสเรื่องเกรดการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะแบบก็ไม่ได้อยู่ดีมันก็ต้องแบบให้มันดีทั้งคู่ทั้งเรื่องเรียนแล้วก็ รนนะเรรากะับนนใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะคอยแมนเน g e แบบว่าไม่ให้มันชนกันเท่าไหร่